กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมมาในเกม Silver Lioness แล้วก็ มันเป็นเลข 4x นี่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ก็โอเคก็เกมนี้อยู่ในค่ายของ Mega 888 ฮะ ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องตารางการจ่ายกันนิดนึงครับผม อันนี้คือ Scatter นะฮะ เป็นรูปเพชรเนาะมีคำว่าโบนัสด้วย ก็ได้8 15 20 โอเค ก็ตามมาตรฐานทั่วไปเนาะ With Y Cup Win Multiply up to 36 During Free Spin 5 4 3 1 2 อ๋อ คือถ้าอยู่ใน free spin ตัวโบนัสนี้ออกมา 2 ตัวก็ได้เพิ่มอีก 5 free spin เนาะโอเค อันนี้คือ อ๋อ เป็นตัวแพงสุดฮะ อันนี้จะเป็นสีเป็นเหมือนในความมืดเนาะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเสืออะไรนะ อะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมก็ลืมเหมือนกัน ในอันนี้จะเป็นใน base game อันนี้จะเป็น free spin นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวผู้หญิงกับ ฮิปโปมาลายกับ ตัวอะไรนั่นแหละ <laughs> ผมลืมแล้ว <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ แล้วอันนี้ เอ้ยแปลกว่ะทำไมมี 6 ตัวมีเลข 9 มาด้วยสัญลักษณ์ อันนี้เป็น Y ฮะ เป็นต้นไม้จะปรากฏในแถว 2 3 และ 4 ใน base game เท่านั้น อันนี้จะเป็น Y คูณ2คูณ3คูณ4 ซึ่งจะปรากฏใน free spin เท่านั้นนะครับ ก็คือตามตัว ลูกเสือเลยเนาะ อันนี้ จะมีทั้งหมด โอ้1,024เลยเหรอ 1,024รายจ่ายเลยเหรอเนี่ย เยอะจังเลย โอเคไปลองกันเลย วันนี้มีทุนมาเท่าเดิมฮะ 2,000 ไม่มากไม่น้อยเท่าเดิมนะฮะ ก็ มัน bet เดี๋ยวนะ coin value bet level โอ้ bet สูงสุด 200เหรอ เอาไปสัก 20 ก่อนละกัน มันมีแบบเทอร์โบไหม อ่ะ ไป ลองดู เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ 2 ตัว ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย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 มาเลย มาเลย มา นึกว่าจะเข้าอีก เหมือนเกมที่แล้วนะ กด 2 เปิดเข้าเลย แม่ตกใจหมดเลย ก็เช่นเดิมนะฮะ อยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยง หากเสียขึ้นมาจะตามคืนยากนะ ผมเป็นห่วงนะครับผม ก็อยากจะให้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียวนะ ได้ไหม ไม่ได้ แถวเดียวไม่ได้ฮะ ต้องเป็น2แถวเนาะ แสดงว่ามันน่าจะเป็นเฉพาะตัวแพงอะไอ้พวกรูปภาพอะไรเงี้ยมันถึงจะจ่ายนะสองอันอะ เพราะเมื่อกี้เข้าตัวนี้ไป2อันก็จ่ายนะ แต่ถ้าเป็นพวกตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย พวก9ถึง ตัว A อะน่าจะต้อง3แถวขึ้นไปนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ 2ตัวจ่าย เฮ้ย เฮ้ย วายมาเข้าไหม เข้า วายเข้า อ้าว คิวได้นี่ เออ ได้ไป80 บาทฮะ เดี๋ยวกดออโต้ไปเลยแล้วกัน 25 ทีฮะ มันน่าจะมีให้ตั้งเป็นไอ้นี่เนาะ เป็นเทอร์โบอะ อะไร อ๋อ อุ้ย 130 เลยเหรอ กดไวๆเลย กดไวๆเลย จริงๆเรากดเองก็ได้นะ ไม่ต้องเทอร์โบก็ได้มั้ง ไม่ต้องออโต้ก็ได้มั้งเนี่ย เพชรอยู่ไหน เพชรลงมาหน่อย อุ้ย 4 ตัว 95 บาท 2ตัวฮะ10 บาท25 บาท ได้10ได้9 12 บาท50ได้ผู้หญิงฮะ15 บาท ก็ดูแล้วก็โอเอ้ยได้มาลายได้มาลาย ดูแล้วก็โอเคอยู่นะผมว่า มันคือมัน2ตัวจ่ายด้วยอะแต่ มันจ่ายก็ถือว่าจ่ายค่อนข้างถูกนะเพราะว่ามัน รายการจ่ายมันตั้ง 1,024 รายอะ เนี่ยต้องลุ้นให้เข้าตัวแพงสุดอย่างเดียวอ่ะถึงจะได้กำไรนะต่อเบ็ดอ่ะถ้า2ตัว ไม่งั้นคือมีแต่เจ้ากับเท่าทุนอ่ะ แต่เอาจริงๆผมชอบพวกแบบ9รายจ่าย10รายจ่ายอย่างนี้นะ คือถ้าเข้าทีนี่แบบ จุกอะมีจุกอะเฮ้ยโอ้โห เข้าทีนี่มันมีจุกเลยนะคือมันจ่ายแพงอะ เข้าดิเข้าดิเข้าดิโอ้โห เพชรมาทีเดียว3อันหน่อยสิ4อันก็ได้5อันก็ได้มา ออกมาหน่อยเถอะ โอ้ยเหลือ1,000 เดียวแล้วนะเนี่ย นี่ขนาด bet 20 บาทนะเนี่ยกล่าวว่าเดี๋ยวเข้า free spin ก่อนสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะเพิ่ม bet นะ นี่ยังไม่เข้าเลยเหลือ1,000 เดียวแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรร้อยอะไรเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆทางนี้ มือลั่นไปกดด้วยเมื่อกี้เลยไม่เห็นเลย อุ้ย big win นี่ไงนี่ไงมีแรดออกมา ได้เท่าไหร่ กี่ร้อยกี่ร้อย 1 2 3ใช่ไหม3ลายเองเนาะ น่าจะประมาณ200อ่ะ นี่ไง3เว75 215 บาท ออก225 200 7 5 21 7 3 21เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ น่ามาลายเมื่อกี้อะ ไปมือลั่นกดอีกแล้วอ่ะ มันอดใจไม่ไหวอ่ะมันอยากกดแบบกดรัวๆเลยอ่ะ หนึ่งโอ้โหสองโอ้โหวาย2ตัว โอ้ยจะ10มาช่องนี้นะ ผมบอกเลยว่าได้ประมาณ100อ่ะ หนึ่งโอ้โหไม่มี9มา5แถว เท่าไรเท่าไร อ๋อนี่ไงมีบอกนี่ตรงนี้นี่110 บาท โอ้ยจะไม่เข้าเลยเหรอเนี่ย มาไหนๆก็ไหนๆละ โอ้ยโอ้ยตกใจนึกว่าได้โบนัสโอ้ย ขอแบบว่า ไอเสือเข้าสัก5ตัวได้ไหมอยากได้สักทีหนึ่ง เข้ายากเหลือเกินโบ free spin เนี่ย โอ้โหสองตัวโอ้โหถ้ามี ฮิปโปมาช่องนี้นะ ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว โอ้โหมาแต่สองมาแต่สองเมื่อกี้ก็ช่องนี้ก็เลยไปอันเนี้ย มาทำไมตอนเนี้ย ต้อง50ไม่ได้เหรอ เออ free spin ต้องเข้าแล้ว เพิ่ม bet แล้วนะ ได้10ได้10ได้ฮิปโปด้วย37.50 บาท โอเค สี่ตัวสี่ตัว250เองเหรอ bet ละ50แล้วนะ โอ้ยอะไรเนี่ย5ตัว250เอ้า อันนี้ได้4ตัวทำไมได้250ทำไมมันบอก5ตัวได้250เอ้างง เอ้าช่างมันเถอะไปลุยต่อ โอ้โห เอาบิ๊กวิน ได้มา500ไปสุดแล้ว สุดแล้วคราวนี้ เรียบร้อยดีฮะ โอเค ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะฮะ เกมนี้สำหรับ Silver Lioness นะฮะ ก็ เดี๋ยวผมคงต้องกลับมาย้ำใหม่แน่นอน เพราะว่าอยากเห็นเหมือนกันว่า free spin มันจะเป็นยังไงนะ มันให้คูณ ถึง 36 กันเนี่ย ก็โอเค ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้ามารับชมดูได้ที่ www.sagaming-baccarat.com นะครับ ก็หน้าเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็ทักเข้ามาได้ที่ @sbg888 นะฮะ ทางเรามีพนักงานคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง ยังไงก็ ขอฝาก ไว้ด้วยแล้วกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวเกมใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะ โอเค ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ฮะ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ